สวัสดีครับผมเบลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดบล็อกไนกี้นะครับจะมีลักษณะเครื่องหมายเช็คถูกอยู่ตรงบริเวณตัวนะหรือตัวนอนเนนนะครับนะเป็นเหมือนตัวสระอินะครับหรือเขาเรียกว่าบล็อกไนกี้นะครับระหว่างขอบกับตัวหัวนอนเนนนะครับนะตัวตัดนะครับเวลาตัดนะครับจะมีลักษณะมีขอบเนื้อเกินล้นมาด้านข้างครับจะเป็นลักษณะขอบเนื้อเกินครับล้นออกมาด้านข้างจะข้างซ้ายข้างขวาแล้วแต่นะครับนะเห็นไหมครับนี่ครับขอบเนื้อล้นเกินเห็นไหมครับจะมีเส้นสายฝนครับวิ่งคมๆลงมาเลยนะครับนะเอียงเหรียญแนวขวางครับเราจะสังเกตเห็นครับเห็นไหมครับเส้นสายฝนครับจะวิ่งคมมากจะวิ่งสวยคมมากเห็นไหมครับ บางเหรียญก็อาจจะไม่ติดนะครับต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับมีแยกหลายบล็อกมากนะครับนี่จะเป็นบล็อกที่คมนะครับเส้นสายฝนจะวิ่งคมจะเป็นลักษณะเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเวลาผิวเปิดเราจะเห็นด้านในเป็นออกสีขาวๆนี่คือตัวเนื้ออัลปาก้าแล้วส่วนสีที่เป็นประหลอดตามพื้นผิวอย่างนี้เขาเรียกว่าผิวนิกเกิลนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะนำเนื้ออัลปาก้าเปลือยมาชุบนิกเกิลอีกทีเพื่อความสวยงามนะครับนะเพื่อสีสันที่นะครับแวววาวนะครับนะใบหน้าครับเป็นลักษณะเหมือนฟ้าผ่านะครับนะหรือเป็นเหมือนรอยเนื้อเกินครับตามจุดต่างๆใบหน้าครับเนื่องจากนะครับพระที่มีจำนวนการปั๊มค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเม็ดเม็ดมีให้เห็นนะครับนะเหรียญเม็ดแตงครับดวงตานะครับจะติดตื้นติดหนาติดบางนะครับจะเป็นลักษณะเม็ดกลมๆนะครับคมๆเลยนะพลิกด้านหลังมาครับพื้นพระนะครับจะเป็นลักษณะกระแสเสี้ยนครับเป็นหลุมเป็นหลุมขีดคมๆนะครับลงไปนะครับนะ ขอบครับถ้าเจอลักษณะเป็นรอยปลิ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับนี่ครับติ่งเล็กๆบ้างปลิ้นตามขอบบ้างนี้ครับหูเขาจะเจาะเหินๆขึ้นบนหน่อยนะครับนะเจาะเหินๆขึ้นบนแล้วต้องมีลักษณะเป็นร่องคันนามีลักษณะเป็นเนื้อเกินครับเห็นไหมครับปลิ้นแล้วก็จะเหินขึ้นบนหน่อยแล้วก็มีร่อง คันนานะครับนะใบหน้ามีรอยบล็อกแตกนะครับเกิดจากเศษโลหะไปอุดตามบล็อกพื้นผิวตึงๆนะครับนะมีเม็ดกรวดสายๆนิดนึงนะครับนะเป็นลักษณะปลดนะครับขอบตัดตัวตัดจะต้องเป็นลักษณะละเอียดนะครับนะครับหรือเรียกว่าตัดแบบกระดาษทรายเห็นไหมครับตัวตัดรอยตัดจะวิ่งมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกไปดูฝั่งซ้ายด้วยครับเป็นร่องเหมือนรอยปริแตกตามขอบนี้จะเป็นจุดที่พิจารณาง่ายมากครับตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกก็ใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ ๆ เลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ